สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า มาพบกับมาดามอ้อนสาวชุมแพพลัดถิ่นนะจ้า แล้วก็วันนี้มีน้องอแมนดามาด้วยนะคะ น้องอแมนดาปิดเทอม อ่า เปิดวันจันทร์นะคะ โรงเรียนเปิดวันจันทร์ มีหมูกรอบนะคะเรามีหมูกรอบทำเองเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ ก็ยำขนมจีนของมาอ้อนอแมนดาก็กินขนมจีนกับหมูใช่ไหมคะ กินกันเลยค่ะ อืม กรอบ
อะไรเนี่ย
ยำขนมจีนเผ็ดค่ะ อืมมาได้กล้องสิ ยับตุ๊ดๆมาอืม แซ่บปะ แซ่บแบบปะ
ตา
แซ่บหลาย
นี่เลยก็
เบรกตัวเด้ แม่นบ่ แม่นจ้าตัว
มันตา มามา โอ้มัว
งั้นก็มี กินนี้ก่อน
อือหือ
อืม ตอนแรกว่าสิ <coughs> ตำขนมจีนใช่ไหม นี่บักเขือเบิด มันมีบักเขือก็เลยได้ยำขนมจีนเอาเด้อพี่น้องเด้อ มาจ้ามาแซ่บน้ำกันเด้อจ้าเด้อ อืม
รักมาม่า
มาอามันดาค่ะ
อืม อืม
อืม กรอบอีหลี สูตรเอาไปเอาไปต้มก่อน ต้มเสร็จก็
ป๊าป๊าไปทำงาน
อืม เอาไปต้มเสร็จก็มา เอาสอบจิ้ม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 แล้วก็ ทาน้ำส้มสายชูของหนังแล้วก็ทาหมองเนื้อแล้วก็ เอาเกลือโรยหมองหนังแล้วก็โรยหมองเนื้อแล้วก็เอาไปอบ
อะไรเนี่ยอบ
อบในเตาอบไหมคะ อบประมาณ สองชั่วโมงสามชั่วโมงให้มันปล่อยมันก็ปิดไฟปล่อยมันไว้ข้างในเตาอบนั่นแหละ ให้มันแห้งเนาะจ้ะแล้วก็เอามาทอดทอดสองรอบป่ะนี่ ทอดสองรอบ นะจ๊ะมันจะกรอบ
Come on ป๊าป๊ากินกาแฟอยู่ทำงาน
อืม อืม
แล้วก็ป๊าป๊าซื้ออยู่แล้วมา
อืม
แล้วก็ไปอยู่บ้าน
อืม อืม ครับ อืม ตอนต้มหมู ลืมบอกว่าตอนต้มหมูนะ ใส่เกลือแล้วก็ในเบกกิ้งโซดาจ้ะลงไป ใส่ให้หมู อะไร <coughs> อันอันนะ ฟูเร็ว ขึ้นอืม เป็นบ่ล่ะ อ่า อืม หอมหอมพริก <coughs> พริกขั่วเองข้าวคั่วคั่วเองนะจ๊ะหอมแซ่บ ใส่แบบมะกรูดลงไปตอนคั่วแล้วก็ตอนปั่นแซ่บหอม
มันจะฟัน
หืม
มันจะฟัน มันติดฟันเลย
ดูคลิปนี้เสียว คลิปนี้ก็เสียวอืม
มันติดฟัน
<coughs> คลิปนี้ก็จะขอเอาไว้ตำเนียนอกจากเนาะ <coughs> พอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะเด้อ จะไหนก็ฝากกด กด ไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe
ที่ช่อง
ที่ช่อง
มาดามอ้อน
มันมากับอ้อน
สาวชุมแพ
สาวชุมแพ
พลัดถิ่น
พลัดถิ่น
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ